สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็ออกสำรวจแปลงฝรั่งครับ แล้วก็เจอว่า ศัตรูร้ายกาจนะครับ ไอกองทัพผลิตเพี้ยนะครับกองทัพขนย้ายเพี้ยนะครับมาอยู่แถวโคนต้นนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ต้นฝรั่งด้วยนี่ย้ายขุยมานะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ กรณีศึกษานะครับที่เราเราทำแล้วเนี่ยแล้วเราก็ มีคำตอบไว้สำหรับ วิดีโอนี้แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้เองเนี่ยอยากจะเอามาฝากกันก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือว่า ถ้าเราเจอพวกขุยมดพวกนี้นะครับที่มันมาอยู่กับต้นไม้เราเนี่ยบอกได้เลยว่าไอ้พวกนี้ จะเป็นในเรื่องของ พานำพาตัวนำพาเพลี้ยนะครับเพลี้ยมาอยู่กับต้นไม้ของเรานะครับวิธีการกำจัดที่เอาแบบถอนรากถอนโคนมันจะไม่มาอยู่ตรงนี้อีกก็คือหนึ่งเลยใช้วิธีที่เป็นแบบ มีต้นน้อยนะครับหรือไม่ได้เจอขุยที่มันเจอเยอะมากมายนะครับ ก็รู้สึกจะมีผู้ช่วยเยอะเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้ว่ามาออซออะไรครับกองทัพหมาดำ ก็เป็นอย่างนี้นะครับคือพอเราเจอขุยแบบนี้นะครับ เราก็ทำการมาดูว่า ความยาวของขุยเนี่ยหรือว่า ขุยมดเนี่ยมันอยู่ต้นทางมันอยู่ตรงไหนนะครับพอมาดูแล้วเนี่ยมันจะ คือต้นทางเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีทางเดินของมดครับ เราไม่รู้หรอกว่ารังมันอยู่ตรงไหนเราต้องไล่กลับมามาดูนะครับซึ่งมาดูตรงนี้เนี่ยอันนี้พอดีผมขุดไว้นี่ก็มีพวกรู้ดี <laughs> มามาเข้ามาวุ่นวายอยู่ก็พอเรามาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยมันมาอยู่ใต้ต้นไม้ของเรานะครับเราก็ทำการที่ว่า ไม่ให้จะไม่ให้มันมาอยู่ตรงนี้ก็คือหนึ่งเลยที่วิธีกำจัดง่ายๆคือน้ำจากการซักผ้าครับพอเราซักผ้าเสร็จนะครับ เราก็จะเอาน้ำตรงนั้นนะครับมาเทราดลงไปให้ชุ่มเลยเพราะว่าปกติเนี่ยภรรยาใช้ผมซักผ้าบ่อยก็จะมีน้ำเหลือเฟือที่จะเอามาอันนี้ได้นะครับก็ มันจะสามารถที่จะทำให้มดพวกนี้ตายได้นะครับแล้วก็เรียบทั้งรังจะไม่มาอยู่อีกแต่ถ้าใครที่เป็นสวนใหญ่ๆแล้วเจอพวกมดพวกนี้นะครับเข้ามาอยู่นะครับเราสามารถที่จะ ไปซื้อเขาเรียกว่าสารโรยป้องกันแมลงเลื้อยคลานนะครับพวก ตัวนี้มันจะสามารถกำจัดพวกตะขาบพวกแมงป่องพวกอะไรนะครับที่มันจะเข้าไปไปไปอยู่ตามบ้านเรือนได้เหมือนกันนะครับพวกเห็บหมัดเนี่ยก็ได้เหมือนกันโดยเฉพาะไอ้พวกนี้สร้างเห็บหมัดไว้เยอะนะครับก็สามารถโรยได้เขาเรียกว่าสารไซเปอร์เมตรินแบบผงนะครับก็ที่มันเป็นเป็นชื่อทางการค้านะครับเป็นชื่อทางการค้าที่ว่าเขาชอบเรียกกันปูนะครับยาปูยาปูนะครับ ไอ้ตัวนี้คือสารสารชื่อชื่อที่เป็นชื่อสากลเนี่ยก็จะเป็นชื่อไซเปอร์เมตรินนะครับ ตัวนี้เองเนี่ยจะสามารถที่จะเอามาโรยนะครับแล้วก็จะทำให้มดพวกนี้มันไม่มาอยู่นะครับก็ตรงนู้นนะผมได้โรยไปแล้วนะที่ให้ตากล้องดูไอ้ตรงนี้คือมันขึ้นไปอยู่ที่ลูก ลูกฝรั่งครับ ก็เลยไปเจอว่าเนี่ยมันมาจากตรงนี้นะครับ ไอ้ตัวของกองทัพ กองร้อยมันอยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันมานั่งทับแล้วไปเลยหลบก่อนไปเร็วหลบ หลบเร็ว พ่อจะ โรยมดไปเลยไปเล่นตรงอื่น ไอ้พวกนี้ก็คือว่ามันจะไม่มี บางทีบอกว่าเอ้ยมีสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ย เป็นอันตรายต่อพวกนี้ไหมคือมันไม่เกี่ยวกันนะครับเราเนี่ยจะทำการโรยพวกนี้ลงลงไปบนบนขุยมดครับแต่ไอ้พวกนี้มันไม่ได้มาอยู่ตรงขุยมดแต่ว่าวันนี้มันมาแจมเข้าวิดีโอกับผมนะครับก็ ตรงนี้เองเนี่ยเห็นที่ผมได้ ทำการ ให้มันออกมาให้เห็นนะครับ เนี่ยก็ผมก็จะใช้ตัวนี้โรยโรยตรงขุย คือมดพวกนี้พอมันมาเจอสารไซเปอร์เมตรินนะครับ แบบผงเนี่ย มันจะไม่มาอยู่อีกนะครับแล้วมันก็จะ ตายยกรังเลยนะครับแล้วก็จะไม่มาอยู่ตรงต้นฝรั่งเราอีก พอมันมาอยู่เนี่ยมันจะสร้างผลเสียหายมากมายเลยเพี้ยเอยเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งขนมาหมด นะครับแล้วก็มาเลี้ยงเพี้ยที่ช่อดอกพวกช่อดอกมะม่วงเนี่ยที่กำลังมาตรงนี้ นะครับหลบหน่อยเร็วโอ้โหผู้ช่วยเยอะเหลือเกิน เนี่ยครับเตรียมมาจองเลยเพราะว่าช่วงเนี้ย ที่เป็นเขาเรียกว่า ฤดูกาลที่เป็นช่อดอกมะม่วงเตรียมจะเหนียวเนี่ยมันเริ่มมาอยู่แล้ว ก็ บางท่านถามว่าไอ้พวกนี้หาซื้อได้ที่ไหนก็ใน Shopee มีนะครับกล่องละแปดสิบบาทนะครับ ขนาด ตัวนี้ฮะเนี่ยครึ่งกิโลแปดสิบบาทครับอันนี้ผมไม่ได้ซื้อจาก Shopee แต่ว่าซื้อมาจากแถวบ้าน เป็นร้านที่เขาขายพวกเกษตรพวกนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับว่ามด มาอยู่โคนต้นไม้นะครับที่โคนต้นพวกโคนต้นผลไม้ของเราเนี่ยจะมีวิธีการกำจัดยังไงนะครับก็คือ เป็นตอนเรื่องของกำจัดพวกมด ที่เข้ามารบกวนทำให้เกิดเพี้ยเนี่ยนี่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 ผลเสียนี่นี่นี่ นี่ไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพี้ยแป้งนี่นี่ โอ้พอดีเจอพอดีเลยนี่ ใบหงิกเลยเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะมาทำต่อครับไอ้เรื่องใบหงิกเนี่ยเจอกันเยอะมาก ก็นี่แหละเกิดมาจากไอ้พวกมดพวกนี้เนี่ยนี่นี่อันนี้ชัดเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูเลย อ่ะจะได้รู้ว่าเออที่พาทำวันนี้ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เอาเพี้ยแป้งมาอยู่ยอดแล้วยอดหงิกเสียหายหมดเลยนะครับต้องหมั่นสำรวจแปลงนะครับจะได้จะเรียกว่าจะได้จัดการได้ได้ทันท่วงทีครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ